สโมสรฟุตบอลนครราชสีมา มาสด้า FC ก็ร่วมแสดงความยินดีในการเปิดโชว์รูมแห่งใหม่ มาสด้าราชาออโต้เซลนะครับเป็นผู้จำหน่ายรถยนต์มาสด้าหนึ่งเดียวในโคราชครับ ที่โชว์รูมมาสด้าราชาออโต้เซล สามแยกปักธงชัย อำเภอเมืองนครราชสีมา นายเทวัญ ลิปตพัลลภ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยนางสาวทัศนียา พัฒนจิตวิไล กรรมการผู้จัดการมาสด้าราชาออโต้เซล นายทีเพิ่มพงษ์พันธ์ ประธานกรรมการบริหารและ CEO มาสด้าเซลประเทศไทย นายทาเคชิ ซาโตะ รองประธานกรรมการบริหาร และประธานเจ้าหน้าที่สายงานการเงินคณะผู้บริหารจาก มาสด้าเซลประเทศไทย คณะผู้บริหารสโมสรนครราชสีมา มาสด้า FC ได้ร่วมเปิดโชว์รูมแห่งใหม่ มาสด้าราชาออโต้เซล เป็นผู้จำหน่ายรถยนต์มาสด้าหนึ่งเดียวในโคราช รองรับงานบริการได้ถึง 2,000 คันต่อเดือน พร้อมให้บริการแบบครบวงจร รวมถึงศูนย์ซ่อมสีและตัวถังมาตรฐาน มีช่องบริการตรวจเช็คระยะแบบเร่งด่วนภายใน 1 ชั่วโมงและมีรถยนต์ Mazda CPO เป็นทางเลือกบริการลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์ Mazda มือสองคุณภาพดี ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจาก Mazda รวมทั้งมีการมอบเงินบริจาคสนับสนุนช่วยเหลือทางการแพทย์จำนวน 400,000 บาท ให้โรงพยาบาลในพื้นที่ ได้แก่โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา โรงพยาบาลพิมาย โรงพยาบาลปากช่องนานา แห่งละ 100,000 บาท บรรยากาศก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นนะครับโดยทางด้านนางสาวทัศนียา กรรมการผู้จัดการ มาสด้าราชาออโต้เซลนั้นได้เปิดเผยครับว่าตลอดระยะเวลา 58 ปีที่ผ่านมาได้ดำเนินธุรกิจรถยนต์ Mazda เพราะเชื่อมั่นในศักยภาพของแบรนด์ Mazda ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ไม่ได้มุ่งมั่นในการผลิตรถยนต์เพื่อการขับขี่เพียงอย่างเดียว แต่ยังพัฒนาคุณสมบัติด้านอื่นๆที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นความสนุกในการขับขี่ ความเป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างผู้ขับกับตัวรถ ตลอดจนการบริการที่ครบวงจรและมีมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ สำหรับการขยายการลงทุนของ Mazda ราชาเพิ่มเติมในครั้งนี้ ทางบริษัทได้เพิ่มงบประมาณ 200 ล้านบาท ประกอบด้วยการเพิ่มโชว์รูมแห่งใหม่ 2 สาขา คือสาขาอำเภอปากช่องและสาขาสามแยกปักธงชัย รวมเป็น 4 สาขา โดยทางบริษัทเล็งเห็นถึงความสำคัญของทำเลที่ตั้ง เพื่อรองรับจำนวนลูกค้า Mazda ที่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากในจังหวัดนครราชสีมาและพื้นที่ใกล้เคียงในภาคอีสาน ล่าสุด Mazda Motor Corporation ประเทศญี่ปุ่น มีแผนการลงทุนเพิ่มเติมอีก 5,000 ล้านบาท ในการเป็นศูนย์กลางผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อจำหน่ายในประเทศไทยและส่งออกทั่วโลกครับ